แบงค์ ธิติอวดความหวานชูป้ายใต้น้ำอวยพรวันเกิดพิมฐาอย่างสวีท แบงค์ ธิติชูป้ายฉลองวันเกิดพิมฐา ฐานิดา เปิดตัวไปเลยจ้า เรียกว่าหวานละมุนมาก สดใสเปิดตัวกันไปเลยทีเดียว กองเชียร์คอมเมนต์แน่นๆ ภาพลงไอจีเปิดตัวออกสื่อเสียทีแบบจริงจัง คบหากันมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับแบงค์ ธิติกับพิมฐา เรียกได้ว่าเปิดตัวออกสื่อแบบหวานหยดย้อยแล้ว ทั้งภาพคู่และคำอวยพร ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเกิดของพิมฐา ซึ่งมีอายุครบ 29 ปี เรียกว่ายอดไลค์ทะลุ 200,000 เพราะแบงค์งัดความหวานลงไอจีชูป้ายอวยพรวันเกิดพิมฐาใต้น้ำเลยทีเดียว พร้อมภาพคู่ยิ่งดูยิ่งสดใส เรียกว่าเปิดตัวได้แล้วเพราะความหวานทะลุไอจีชนิดที่เรียกว่าเค้กไม่ต้องแล้วจ้า